ไปตกปลามาพี่น้องเมื่อวานเนี่ย อันนี้ปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอนมันคนละปลา ปลาพวกหนึ่งมันสิเป็นปลาตัวน้อยๆพี่น้อง อันนี้ปลา ปลาจำพวกหนึ่งนี่เนื้อมันสีขาวๆพี่น้อง นี่ คนละอย่าง ยายอ่อนสิมาเฮ็ดส้ม คนละอย่าง อันนี้มันสิเป็นปลาแนวหนึ่งอีก เนื้อมันสีแดงพี่น้อง ปลาแซลมอนนี่มันไข่มันพี่น้อง ไข่มันไข่จั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าก็ไปขายที่กินกับอันนั้นในห้องอาหาร ปลาตัวนี้โล โลสองขีดพี่น้อง โลสองขีดปลาตัวนี้ เนื้อแดงจึ่งครึ่ง แต่เมื่อวานนี่เด้พี่น้องข่อย เอามาข่อยบ่ได้อันนี้ข่อยเพิ่งมาเฮ็ดมื้อเช้า เนื้อแดงจึ่งครึ่ง งามคักพี่น้อง เพราะว่าสินึ่ง นึ่งแหมพี่น้อง สินึ่งหรือสิหยังล่ะ อันนี้สิคั้นส้ม อันนี้อันข่อยอัน สิคั้นส้มพี่น้อง ตึงขึ้นอัน จากหม้องตกเบ็ดก็สิยากหม้องนี้ มันขาดไปเที่ยวหนึ่งเลยพี่น้อง ขาดไป ขาดไปอันนั้นมันใหญ่หลาย เบ็ดขาด ขาดไปแล้วบัดนี้มันกลับขึ้นมากินอีกไหมพี่น้อง เป็นเบ็ดสองหลัง ปากมันบักใหญ่ ขนาดมันเจ็บปากมันยังกลับขึ้นมากินอีก เลยได้ซ้ำ